สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากอีกเช่นเคยครับ เรื่องคุณไสยไสยดำและน้ำมันพราย เป็นเรื่องน่ากลัวของสมัยก่อนสำหรับคนมีวิชาอาคม สมัยก่อนยังมีอาจารย์อีกเยอะแยะ มากมายที่เก่งกาจ สามารถทำน้ำมันพรายหรือ วิชาต่อสู้ต่างๆนานา คนที่ไม่มีก็จะไปหาร่ำเรียนกับอาจารย์เก่งๆ สมัยนั้นยังมีลุงจอมผู้เรื่องเวท วิชาอาคมแก่กล้าพอตัว สามารถเรียกฝน เรียกลม หรือจะทำคุณไสยเสน่ห์ยาแฝดน้ำมันพราย ได้แบบง่ายๆเลย เพราะท่านมีวิชาอาคมแก่กล้าพอตัว ลุงจอม หรือจอมขมังเวท ชอบออกไปนั่งทำสมาธิหรือหาน้ำมันพราย ตามป่าช้าที่มีผี ตายทั้งกลมอยู่เป็นประจำ มีอยู่วันหนึ่ง ลุงจอม เก็บข้าวของเครื่องใช้เพื่อที่จะไปทำ พิธีปลุกเสกหรือเอาน้ำมันพราย กับผีตายทั้งกลมที่ป่าช้า บ้านโนนคำติดฝั่งเขมร ในขณะที่เดินทางไปนั้น มีชาวบ้านอยู่ สองถึงสาม คน เดินผ่านมาลุงจอมจึงได้สอบถามเส้นทาง ลุงจอม ทางไปป่าช้า ไปทางไหนครับ ผมกะจะไปนั่งทำสมาธิแผ่เมตตาให้กับ ผีสักหน่อยครับ ชาวบ้าน ก็เลยบอกว่าไปทางโน้นครับอาจารย์ หลังวัดนะครับ ซึ่งในกลุ่มทั้งสามคน นี้ ก็ได้มีทิดเก่งซึ่งชอบ ออกหาเรียนเวทมนต์กลคาถา อยู่แล้ว จึงได้ถามขึ้นว่า คุณลุงคงมีวิชาพอตัว ใช่ไหมครับ ถึงกล้าไปนั่งในป่าช้าคนเดียว ลุงจอม ข้าจะไปแผ่เมตตาให้กับ ผีตายทุกตน เขาคงไม่ทำอะไรข้าหรอก ข้าไม่ได้ไปทำร้ายเขา พูดจบลุงจอมก็เดิน ไปทันที เดินมาอยู่สักระยะหนึ่ง ลุงจอมก็ได้พบกับป่าช้าหลังวัด ที่เต็มไปด้วยหลุมฝังศพ แต่มีหรือ ลุงจอมจอมขมังเวทอย่างเขาจะไม่รู้ว่าหลุมไหนคือศพผีตายโหง ลุงจอมนั่งสมาธิถอดจิตเพื่อเพ่งดูว่าหลุมไหนคือผีตายทั้งกลม เขาจึงเดินหลับตาไปที่หลุมฝังใหม่ๆ และใช้จอบขุดหลุมนั้นขึ้นมาจนเจอโลงศพ และเปิดฝาโลงศพขึ้นมา แล้วนำศพหญิงสาวที่เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง จับลุกนั่งแล้วจึงเอาเทียนลนคางหญิงสาว ขวดแก้วหลายใบที่เตรียมมาใช้ใส่น้ำมันพรายที่ออกจากคางผีตายโหง ลุงจอมสวดคาถาสะกดจิตผีตายโหงร้าย ไม่ให้มันอาฆาตและกลับมาล้างแค้นตัวเอง ลุงจอมทำแบบนี้จนครบทุกขวดพอได้สมใจปรารถนาแล้ว จึงได้ออกจากป่าช้าเพื่อเดินทางกลับบ้านตัวเอง ในขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านนั้น ลุงจอมได้เจอกับชายเมื่อตอนกลางวัน มายืนรอลุงจอมอยู่ทางเข้าหมู่บ้าน ลุงมาจากถิ่นไหนหรือครับ ข้าอยากจะเป็นศิษย์ท่านเหลือเกิน คนอย่างข้าน่ะ เป็นคนไม่มีหัวนอนปลายเท้า ขอตามไปรับใช้ท่านได้ไหมครับ ลุงจอม เหตุใดเอ็งถึงอยากไปกับข้า ข้าอาศัยอยู่ในป่าไม่มีอะไรเลยนะ เอ็งจะอยู่ได้หรือ ไอ้เก่ง ข้าขอได้ร่ำเรียนวิชาอาคมกับท่านก็ถือว่าคุ้มแล้ว ได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิดครับ ลุงจอมมองตาของไอ้เก่ง ก็พอจะเดาออกว่าเขามีความแน่วแน่และตั้งใจจริง เขาจึงรับไอ้เก่งมาเป็นศิษย์และก็พากลับสำนักด้วย ทั้งคู่จึงเดินทางกลับสำนัก ไอ้เก่งตื่นตาตื่นใจกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเอง ลุงจอม ถึงแล้วเนี่ยสำนักของข้า วันนี้ข้าจะทำพิธีขึ้นครูให้เอ็ง ต่อด้วยสอนวิชาทำเสน่ห์ยาแฝดและปลุกเสกน้ำมันพรายนะ ลุงจอมจุดธูปเทียนสี่มุม ตามด้วยบทสวดของเขมร ไอ้เก่งเริ่มรู้สึกตัวว่า ตัวของเขามีความร้อน ทั่วทั้งตัวสลับกับเย็น วูบวาบมาเป็นบางครั้ง เขาได้แต่พนมมือหลับตาจนกว่าลุงจอมจะบอกให้ ลืมตาได้ ลุงจอมเอาละ เอ็งลืมตาได้แล้ว แล้วนั่งดูการปลุกเสกน้ำมันพรายของข้า ลุงจอม เริ่มเทน้ำมันพรายลงใส่ขัน พร้อม ตะปูตอกฝาโลง และเส้นผมผีตายโหง แล้วก็กวนให้เข้ากันตามด้วยบทเขมร บริกรรมไปเรื่อยๆ กลิ่นน้ำเลือดน้ำหนอง ลอยฟุ้ง ขึ้นมาใส่จมูกไอ้เก่ง ซึ่งกำลังนั่งดูอยู่นั่น ทำให้มันต้องวิ่งออกไปอาเจียนทันที ลุงจอม เอ็งไหวไหมวะ ยังไงเอ็ง ต้องทนกับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ มิเช่นนั้น เอ็งก็ไม่สามารถที่จะร่ำเรียนวิชา อาคมพวกนี้ได้เช่นกัน และก็ไม่สามารถที่จะเป็นศิษย์ ข้าได้เช่นกันนะ ไอ้เก่งรีบเข้ามานั่งในพิธี เช่นเดิมแล้ว ฝืนทนนั่งจน จบพิธี ของอาจารย์ ลุงจอมจึงเริ่มทำพิธีต่อ เริ่มนำเทียนไข มาหยดลง ในน้ำมันพรายแล้วสวดคาถาเขมร ลงไป ลุงจอมจึงเอาเทียนที่หยด นั้นจุ่มลงไปใน น้ำมันพรายก็มีควันฟุ้งขึ้นมา จากนั้น ลุงจอมจึงให้ไอ้เก่ง กรอกน้ำมันพรายใส่ขวดทีละขวด พอได้ครบทุกขวด จึงเป็นอันเสร็จพิธี ไอ้เก่ง เป็นศิษย์เอกของจอมขมังเวท แล้ว เขามีวิชาอาคมที่แก่กล้าจนทำให้ลุงจอม เชื่อใจ ไอ้เก่งว่า ลูกศิษย์ของตัวเองไม่ ด้อยไปกว่าใครแล้ว จึงได้สั่งให้มันออกเดินทางไปหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะเอาน้ำมันพรายมาให้กับลูกกำนัน ที่ได้จ่ายเงินซื้อน้ำมันพรายจากลุงจอมแล้วนั่นเอง ไอ้เก่งรับคำสั่งด้วยความเต็มใจ เขาเดินมุ่งหน้าไปหมู่บ้านแห่งนั้นทันที พอถึงหมู่บ้านแห่งนั้น เขาต้องตะลึงเมื่อเดินผ่านกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีใบหน้ารูปร่างสวยงาม ผมของเธอยาวดกดำ ผิวขาวสดใส ช่างเย้ายวนชายอย่างไอ้เก่งจริงๆ ไอ้เก่งจึงหันไปถามคนข้างๆที่ยืนอยู่ข้างทางว่า แม่หญิงคนนี้มีสามีไหมครับ ชายคนที่ยืนอยู่ข้างๆจึงตอบขึ้นว่า จะมีได้ยังไง ไอ้สาวน่ะ มันไม่เคยแลชายใดในหมู่บ้านเลย ไม่มีใครกล้าเข้าไปคุยกับมันหรอก ดูท่าทีมันสิ พิลึกพิกล ยังกับผู้ชายอย่างนั้น ไอ้เก่งมองตามสาวด้วยความอยากได้สาวมาเป็นเมียของคู่ตลอดไป แต่ภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจากอาจารย์ก็ต้องทำให้เสร็จ แต่ในเมื่อมีกิเลสเข้ามาบังตาจึงต้องสนองกิเลสตัณหานั้นก่อน วันรุ่งขึ้น เขาไปดักรอสาวที่ตลาด พอเห็นสาวเดินมาก็ทำทีเข้าไปพูดคุยด้วย ไอ้เก่ง สวัสดีครับน้องสาว พี่เห็นน้องสาวมาซื้อของที่ตลาดทุกวันเลย น้องสาวชื่ออะไรครับ สาวมองหน้าเขาแล้วทำหน้าคิ้วกระโหนก แล้วเธอจึงเดินจากไปแบบไม่พูดกับไอ้เก่งสักคำ ทำให้ไอ้เก่งเสียหน้าอยู่ไม่น้อย มันจึงเริ่มทำตามแผนชั่วของมันที่เตรียมไว้ ไอ้เก่งเดินตามหลังสาวไปไม่ไกลจากสาวเท่าไหร่ แล้วสาดน้ำมันพรายเข้าไปที่เสื้อของสาวทันที น้ำมันพรายนั้นกระจัดกระจายไปจนหมดขวด แต่ทว่าแปลก หญิงสาวนั้นกลับไม่รู้ตัวสักนิดเดียวว่ามีอะไรมาโดนข้างหลังของเขา หนึ่งวันผ่านไป สาวเดินตรงเข้ามาหาไอ้เก่งทันทีแล้วชวนชายหนุ่มพูดคุยกันแบบเป็นกันเอง สายตาของสาวจากที่แข็งกร้า เปลี่ยนเป็นมองเก่งแบบอ่อนหวาน วันแล้ววันเล่าที่ทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นจนดูเหมือนว่าสาวจะยอมเป็นเมียของไอ้เก่งซะแล้ว สาวจึงชวนไอ้เก่งไปอยู่กินกันฉันผัวเมียที่บ้านของเขาเอง จึงทำให้ไอ้เก่งลืมไปว่าภารกิจที่อาจารย์มอบหมายให้นั้น ตัวเองก็ยังทำไม่เสร็จ หนำซ้ำยังเอาน้ำมันพรายมาใช้เป็นของตัวเองอีก ลุงจอมหรือจอมขมังเวทได้นั่งทางในสมาธิจิต จึงรู้เรื่องเข้า ลุงจอม ไอ้เก่ง มึงกล้าขัดคำสั่งกู หรือกูสั่งให้มึงเอาน้ำมันพรายไปให้ลูกกำนัน มึงกลับเอาไปใช้ส่วนตัวของมึง ไอ้ลูกศิษย์ไม่รักดี กูไม่ปล่อยลูกศิษย์ชั่วอย่างมึงไว้ให้โง่หรอก ลุงจอม จึงได้เก็บข้าวของและก็ออกเดินทาง เพื่อที่จะไปกำจัดลูกศิษย์ชั่ว ลุงจอมเดินทางมาถึงบ้านไอ้เก่ง แต่ก็ยังไม่ได้แสดงตัวออกไป จึงได้หลบอยู่ตามพุ่มไม้ จึงได้มองไปเห็นไอ้เก่งกับเมียรักของมัน นั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน แกจึงไปหาที่ทำพิธี แม้กระทั่งไอ้เก่งก็ยังไม่รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง ลุงจอมนั่งถอดจิต จึงรู้แน่ว่าไอ้เก่งใช้น้ำมันพรายกับสาวเมียรักของตัวเอง ลุงจอมจึงได้แอบไปหาเมียไอ้เก่งตอนที่ไอ้เก่งไม่อยู่ แล้วแกจึงเสกคุณไสยใส่สาวเมียไอ้เก่งอีกครั้ง มนต์ดำอำมหิตของลุงจอมขมังเวทพุ่งเข้าใส่สาว ไม่นานสาวร้องทุรนทุราย รูปร่างจากคนสวยๆ งามๆ กลับกลายเป็นรูปร่างผีดวงตาดวงใหญ่ ปากเวอะหวะ หน้าตาและมีหนอนเต็มไปหมด เพราะบริวารของลุงจอมจอมขมังเวทได้เข้าสิงร่างของสาวไปแล้ว ในช่วงขณะไอ้เก่งกลับมาถึงบ้านพอดี พร้อมทั้งหอบหิ้วข้าวของเพื่อที่จะมาให้สาวเมียรักของตัวเอง แต่เขากลับต้องชะงักไปเพราะเห็นสาวในสภาพใบหน้าเต็มไปด้วยหนอนและเลือดคาวเช่นนั้น ไอ้เก่งรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้าน เพื่อไปเอามีดหมอและสิ่งของบางอย่างลงมา ไอ้เก่ง เข้ามาสิ ไอ้ผีปอบ อย่างมึงคิดจะเข้ามาอยู่ในร่างเมียกูหรือ แค่ผีปอบกระจอกอย่างมึง อย่ามาอวดดีกับกูเลย รีบออกจากร่างเมียกูซะ นางสาวที่เป็นบริวารของจอมขมังเวทจึงพูดขึ้น มึงลืมไปแล้วหรือ ว่าอาจารย์ของมึงเป็นใคร ใครคือผู้ให้วิชากับมึง ไอ้ศิษย์ไม่รักดี ไอ้เก่งพอได้ยินอย่างนั้น ถึงกับทำตัวไม่ถูก แต่สถานการณ์บีบบังคับเขา ให้เขาสู้กับอาคมของอาจารย์ ตนเอง แต่ไอ้เก่งนั้นมีความเจ้าเล่ห์อยู่ในตัว จึงพูดหลอกล่อให้ลุงจอมออกมาสู้กับตัวเอง ตัวต่อตัว ลุงจอมจึงได้เดินออกมาจากพุ่มไม้ที่หลบอยู่นั้น พร้อมกับหยิบลูกประคำขึ้นมาบริกรรมคาถา เขาสั่งให้ร่างของหญิงสาวที่เป็นบริวารของเขาวิ่งเข้าไปใส่ไอ้เก่ง ผีบริวารของจอมขมังเวทกระโดดเข้าไปกัดที่แขนของไอ้เก่ง จนเนื้อฉีกขาด ไอ้เก่งไม่กล้าแม้แต่จะกระทำร้ายผีตัวนั้น เพราะกลัวจะโดนเมียรักของตัวเอง ลุงจอมหัวเราะ ฮ่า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 พอใจกับสิ่งที่ตัวเองเห็นข้างหน้า ว่าไอ้เก่งไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ฮ่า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 แต่แล้วไอ้เก่งก็ได้นำตะกรุดเหล็กไหลยัดเข้าไปที่ปากของผีปอบ ปอบสาวจึงร้องทุรนทุรายอยู่พักหนึ่ง หญิงสาวจึงสลบไปแล้วผีบริวารนั้นก็ได้ออกจากร่างหญิงสาวไปทันที ไอ้เก่ง คราวนี้ก็เหลือแต่ท่านกับข้า เราต้องสะสางกันนะครับอาจารย์ ไอ้เก่งจึงยกตะกรุดเหล็กไหลขึ้น และบริกรรมคาถาจึงโยนออกไปข้างหน้า ทันใดนั้น ก็เป็นร่างกวยตัวใหญ่มีเขาแหลมคม ดวงตาออกแสงแวววาว น่าเกรงขาม ส่วนลุงจอม จอมขมังเวทจึงได้บริกรรมคาถา ให้บริวารผีจงมาบังเกิดอยู่เบื้องหน้า จากนั้นบริวารผีและกวยผีจึงได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด จนลุงจอมและไอ้เก่งกระอักเลือดออกไปคนละทาง ลูกศิษย์หรือจะสู้อาจารย์ได้ ลุงจอมซึ่งเป็นจอมขมังเวทอยู่แล้วจึงได้ไล่เวทมนต์ใส่ตัวหญิงสาวอีกครั้ง เพื่อให้หญิงสาวรับคำสั่งให้มันไปฆ่าไอ้เก่ง ในใบหน้าของหญิงสาวที่สวยงาม ลุงจอมมึงจงไปฆ่าไอ้เก่งให้กูเดี๋ยวนี้ ชายหนุ่มที่ยังไม่ได้ตั้งตัว และพอเห็นใบหน้าเมียตัวเองกลับมาดังเดิม จึงคิดว่าเมียตัวเองจะวิ่งมาหา จึงยังไม่ได้ตั้งตัว หญิงสาวซึ่งใช้มีดหมอที่ได้มาจากลุงจอม แทงเข้าไปที่ร่างไอ้เก่งทันที จากด้านซ้ายทะลุด้านขวา ไอ้เก่งล้มลงสิ้นใจตายทันที ด้วยน้ำมือของเมียรัก ลุงจอม ลุงจอมจอมขมังเวท จัดการกับศิษย์หนุ่มได้อย่างหนำใจ และจึงไล่เวทมนต์น้ำมันพรายใส่สาว อีกที จึงได้พาสาวกลับสำนักด้วย เพื่อที่จะเอาไปเป็นเมียของตัวเอง หญิงสาวคนนี้จึงได้ตกเป็นเมียของลุงจอม จอมขมังเวททันที และอยู่กินกันฉันผัวเมียตราบทุกวัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณมากครับ